อันยอง อันยองเก๊ทำอะไร
แกะกระเทียม
แกะกระเทียมจ้า
โอ้ อืม
มันอันแดดแล้วเราอันปิด กระเทียมกระเทียมจีนประเทศนี้เขาเอิ้น
มาจากที่นั่นเลย เทียมพม่า
กระเทียมพม่ากระเทียมจีน ไม่ได้ทำงานจ้ะวันนี้ แกะกระเทียมไว้มันสิเน่า
พอปะล่ะ
ฮะ
พอปะล่ะ
มันสิลางอันก็ฟอกะเน่าแต่มึงมีแต่หัวใหญ่ๆ
อืม
เห็นบ่ กระเทียมเกาหลี แต่บ่รู้สายพันธุ์จีนหรือสายพันธุ์หยัง จีนหรือเวียดนามหรืออิหยังบุ บ้านเราคันเขาไป อั่น เฮ็ดอันนั้นเขาก็เอากระเทียมหัวใหญ่เขาเอิ้นกระเทียมหยังก็เฮ็ด
พม่า
กระเทียมพม่า เอาไว้เป็นหัวมันฝ่อแหม เห็นบ่เริ่มเป็นฝุ่นเป็นเน่าแล้ว อือ
อืม พอเอาไปเลย
หัวนี่บ่ได้จักอัน เน่าเบิดแล้ว บักอันนี้จักแม่นเฒ่าเนาะสู นอนหัวก็ตื่นจ้ะ ก็ได้หลายอยู่เดะล่ะเนาะ
อืม
ได้เยอะอยู่ค่ะ ไม่มีงานข้างนอกหนาวคือตาย -10 ลบ มื้อนี้ลบอยู่บ่เธอ
ซุมื้อ
มื้อนี้ลบบ่เกินฮอด10ดอก ประมาณ5-6 องศา สิไปซื้อเฮ็ด อั่น ซื้อหมูมาเฮ็ด อั่น ส้มหมู แหนมหมูแม่นบ่ยายบ่
อืม
ก็เลยปอกกระเทียมไว้ จะทำแหนมหมูค่ะ ใครสนใจสั่งได้นะจ๊ะ 3 ห่อ 5,000 วอน
แต่ไม่ค่อยเห็นแล้วนะครับเชลซี
ก็
ไม่
โอ๊ยคือเน่าแล้วค่ะ บ่เอาแล้ว มันเน่า อันใดเน่าหลายก็บ่เอา
ที่รอลงอะมันเยอะ เยอะครับ ถูกป่ะ มันก็เลยได้เล่นกันคนละนิดคนละหน่อยขอเสียงเชียร์ใช่ป่ะ ครับผมพยายามพูดให้ดูดีนะ ลงไปให้เตะแล้ว อ๋อเหรอบัตรเจ็บเร็วมาก
คือดูดกาแฟให้มันก็
เบสิกใครดีกว่ากัน
กินกาแฟจ้ะ
ผมว่าผมครับ
กาแฟดำอเมริกาโน่ไอซ์
ไม่ได้ชมเล่นคนเดียวเลยเล่นตั้งแต่เด็กป่ะ นักบอลเลยใช่เล่นตั้งแต่เด็กครับ เล่นให้โรงเรียนด้วยป่ะ มีโรงเรียนมหาลัยครับ แต่ว่าไม่ได้แบบขนาดนั้นนะครับ แค่แบบ งานเล็กๆเฉยๆอ๋อแต่ชอบมาตั้งแต่เด็ก
มีแต่นอนกับนอน
แปลว่าเป็นความ
นอนแล้วก็ตื่นแล้วก็นอน
ก็เอา
นอนแล้วก็ตื่นแล้วก็นอน
ที่ไปดูสารคดีของเบคแฮมเนี่ยถ้าเกิดว่าปั้นมาตั้งแต่เด็กแล้วถ้าเกิดเราอยู่อังกฤษไม่แน่นะ ผมอาจจะเก่งกว่า หน้าคุณก็
ข้างนอกนี่ออกบ่ได้เดะ ต้องใส่ชุดยางหนาว ข้างในนี่ ใส่ถุงนอนซะเบิ่มเปิดพื้นอุ่น แกะอันนี้แล้วก็สิไปซื้อหมู
ไม่อยากเสียลุคเพราะ
ให้เขาบดให้เรียบร้อย
มัน Head and Shoulder
ซื้อหมูกับหนังหมู
รังแคมันพร้อมให้ผมนุ่มดุจแพรไหม
ให้เชฟบอยทำ
อย่าปล่อยให้ฉี่รักษาด้วยเมจิโคบอล เรื่องชาอย่าปล่อยให้ฉี่รักษาด้วยเมจิโคบอลเรื่องชาอย่าปล่อยให้
คือซุมอันอีเบลมันขายมันก็ขายอัน3อัน5,000นั่นล่ะ
รักษาอาการชา
ก็สิแม่น แต่เห็นมันแค่นั้นแต่มันบ่ใหญ่เดะ
ปรุงสำเร็จ ไวๆปรุงสำเร็จเส้นเหนียวนุ่มน้ำซุปเข้มข้นอร่อยลงตัวไม่ต้องปรุงเพิ่มปรุงสำเร็จ
แหนมหมูจ้า
เข้มข้นหอมกลิ่นเนื้อลูกชิ้นเนื้อ
ว่างๆทำแหนมหมูขาย
ได้ดีลูกชิ้นหมูต้องโหเด้งเด้งได้เด้งดีลูกชิ้นดีต้องโหเด้งโหเด้ง Redmi Note 13 Series. ไม่ได้ใช้ซิลซีรีส์ดู
เอาอันนี้เน่าครึ่งหนึ่งเสียดายตัดเอาครึ่งหนึ่งก็ได้
ปาดออกมาต้องจะเอาตาม
เสียดายเนาะ นี่จั่งซี้ก็เอา ถ้ามันเน่าครึ่งหัวก็ปาดเอาเดะมันเน่าบ่หลาย
ยิ่งอาหารไทยยิ่งต้องใส่ใจเป็นพิเศษ กะทิผสมน้ำมะพร้าวตราชาวเกาะผ่านกรรมวิธีคั้น
งานก็จักสิได้เฮ็ดมื้อใดบุจ้า
หอมกลมกล่อมฉบับไทย
ว่างคักช่วง
อร่อยในทุกเมนูข้าวหวาน หอมเข้ม
ว่างมาก
นี่แหละอรรถรสความอร่อย กะทิผสมน้ำมะพร้าวตราชาวเกาะอัมพลฟู้ด
แป๊บเดียวสิได้เต็มถ้วยแล้ว มันหัวใหญ่เนาะ
26 โกสปินโกไมลีนเพิ่มขึ้นอีก
หัวมันใหญ่มากเลย ยามมื้อแลงก็สิไปย่างออกกำลังกาย
สนับสนุนโดย ลูกชิ้นโกเด้งโกเด้ง
ตื่นมาก็หาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ นอนเบิ่งโทรทัศน์
บอลที่เราเล่นเป็นกีฬาแล้ว
โทรทัศน์ก็มีช่องไทยเดะ ซื้อจานดาวเทียมมาติด
เล่นเกม โอ้เกมฟุตบอลเนี่ยแหละครับเล่นด้วยกันนะเล่นครับ ฟีฟ่า ครับผมตอนนี้เขาเปลี่ยนเป็น FC แล้วก็เล่นด้วยกันในทีมก็มีหลายคนนะฮะมีจ็อบเซมาก็อยู่ อ๋อเหรอ ใช่ครับก็อยู่ในทีมเล่นด้วยกันบ่อย
กีบมีแต่กีบใหญ่ใหญ่ อันกระเทียมโทนเนาะเธอ อันฉันเห็นเขาขายในอันนั้น
คือเราจะอยู่ทีมเดียวกัน
เป็นหัวเป็นหัวเลย เขาเอาไว้เฮ็ดอันนั้นคือยายอันนั้นเฮ็ดอัน
11 คน เล่น
กระเทียมดำ
และแข่งกับอีกทีมหนึ่งซึ่ง11 คนได้เลย
อิหยังเกาะ เขาเอิ้นกระเทียมอิหยังเกาะ
มันไม่ต้องแบบว่าเล่น
เป็นยาน่ะ
ครับมันมีหลายโหมดเราก็เป็นโหมด
เอามาดองกินดีกว่า
ฮะ
ใช่ครับทำตัวละครขึ้นมาเองแล้วก็
เอามาดองกินดีกว่า
อืม
เล่นด้วยกัน โอ้สนุกเลย ครับผม
ปีนี้เราบ่ได้ไปเก็บกระเทียมเนาะ
เขาเล่นปีกขวาป่ะ
ไปปีเดียวแต่ปีก่อน
แต่ก่อนเขาเล่นปีกขวาครับก็แบบพยายามเปิดให้เขาเป็นกองหน้าแทนครับ
ปีก่อนหรือปีกาย กาย
อ๋อเขาเล่นกองหน้าเลยเหรอใช่แปลว่าเขาต้องเป็นคนไวแล้วก็แม่น ใช่ครับพยายามเปิดให้เขาเพื่อให้เขายิงแล้วผมจะได้เรตติ้งเพิ่มผมจะได้แบบ
หัวใหญ่อีหลีเด้อพี่น้อง หัวส่ำกำปั้น เห็นบ่
เร็วเร็วอย่างเงี้ยแต่ว่าเขาส่วนใหญ่ที่ผมส่งให้เขาเขาจะยิงออก
คันเอาไว้มันก็สิเน่า มันชื้น
เหมือนเขาจงใจยิงออก
จักชื้นฝนชื้นหิมะ
ส่งถ้ายิงเข้าเขาจะเรตติ้งขึ้นผมจะเรตติ้งขึ้นผมจะได้ assist ไงครับ แต่แล้วบางทีเขาจะส่งแบบผมเปิดให้เขาปุ๊บแต่ออกเลยเตะออกเลยไม่ก็ส่งให้บอร์ดก่อนทีนึงแล้วก็แบบขอให้บอร์ดส่งให้ตัวเองแล้วยิง
ชื้นน้ำชื้นฝนไปซะแล้ว
คือใช่ครับคือถ้าเป็นบอร์ดส่ง
น้ำบ่ทันอาบดอกจ้ะ
ยิงเข้าบอร์ดส่งคนอื่นส่งยิงเข้า อันนี้แล้วไปแกล้งน้องทำไม ไม่ได้ตั้งใจแกล้งนะ ผมรู้ตกใจของว่าไม่ได้ตั้งใจจะแกล้งเพียงแค่
สิแล้วแล้วนี่
อนาคตของน้องเรียกว่าติดไหมติดเกมกันไหม ผมว่าติดครับ
สิเต็มถ้วยแล้วนี่ บ่ได้ซื้อเดะจ้ะ เอามาแต่สวน
เพราะว่าติดแน่ยก
ไปเก็บให้เถ้าแก่ก็เลย
อ๋อ
เอามา
ก็ยกเขาเรียกว่าเป็นโน้ตบุ๊กไปนั่งเล่น นิดแต่มันก็ต้องเชื่อมต่อกับ ก็ต่อไวไฟเล่น
สิแล้วแล้วสิไปแล้ว พอแล้วเนาะยายบอก
ออนไลน์กับคอมที่บ้าน
พอแล้วเด้อจ้า
มาหน้าจอ
บ่มีแนวถ่ายก็เลยถ่าย
อยู่ที่กองถ่ายเพราะรอนานไง
บ๊ายบาย
เมีย20 คนจะแต่งหน้า
ไปแล้ว ยอง
มันไอ้ทำแบบเนี้ยมันจะมีใครทำอีกในโลกเนี้ย